สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็อยู่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน Channel นะคะแล้วก็ช่องแสงทองพารวยค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้จิพาทุกคนมาขอโชคขอลาภหวยรัฐบาลไทยนะคะ อยู่ที่วัดโนนคูนแม่นบ่คะ
วัดโนนวัดนาโนน
อ๋อวัดนาโนนค่ะ
หรือพระธาตุหนุนดวง
พระธาตุหนุนดวงตำบลหนองไห้แม่นบ่คะ
คนน้องไห้น้องไห้
น้องให้
คนน้องไห้
ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะมื้อนี้ก็ มาขอโชคขอลาภกับท่านขุนเหล็กเทพยนต์ค่ะแล้วก็ท่านขุนยอดเทพยนต์ค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ขอให้โชคเปิดนะคะ โชคเปิดดวงเปิดเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภนำกันค่ะทุกคนค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ่านได้หน่อย
นั่งลงนั่งลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุหุมะละตัง อิจะถะอะนิทัสสนะ อัปปะทิขา อะมิอิสะพุทโธ ลาภลาโภโหตุ นิรันตรัง สาทาสทา สาธุมณีลูกช้างค่ะมาขอโชคขอลาภหวยรัฐบาลไทยนะคะ วันที่งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 คือมื้ออื่นนะคะ ก็ขอให้ ท่านดลบันดาลให้เลข 3 ตัวตรงนะคะ ให้พี่น้อง FC ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันพรุ่งนี้นะคะ ให้ได้เรื่องลือให้ได้ ทุกคนได้มาติดตามนะคะ แม่นให้ทุกคนได้มากราบไหว้ ค่ะ
ในทูปอ่ะ
ค่ะทุกคนคะเฮากะสิมาจุดธูปไอ้ไข่นะคะขอโชคขอลาภกับ ท่านขุนยอดเทพยนต์ค่ะแล้วก็ท่านขุนเหล็กเทพยนต์นะคะ ก็ขอให้ ได้สามโต้ตรงนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกคนค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามา รอลุ้นกันนะคะ
โอ้ยยังบ่มีบ่ค่อยมีเลย
หืมทางไปบ่
ผู้ชายนั้น เซียมซีทั้งหมด ถูกโดยเซียมซีด้วยเนาะ
ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันนะคะ ค่ะ
คนมีเซนส์
ครับในขณะที่เรารอเลขธูปเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาซอย
ใช่ เสียงเซียมซี
เสียงเซียมซี อันนี้อาจจะเป็นเลขสองตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เอาสามตัวก่อน สามตัวตรงก่อนค่อยเอาสองตัว
ครับตัวแรกครับลุ้นตัวแรก
ตัวใดค่ะ
96 16 16ค่ะ
16 ขยับใกล้ๆกล้องหน่อย
เดี๋ยว
16ครับพี่น้องครับตัวแรก16เนาะ
ทางนี้ด้วย
งามค่ะค่ะ
16
งามเนาะ
สวย16
16ครับพี่น้องครับ
เอาสองตัวสองตัวจริงเนาะ
แมน เอาอีกบ่ อันนี้สองตัวตีนะคะเนาะสามตัวเฮากระทาถูก
เอาแค่นี้แหละเนาะ
เนาะแค่นี้แหละ
แมน
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูเลขทูปกัน
สองตัว
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับตัวแรกปุ้ย
ค่ะตัวแรกค่ะทุกคนค่ะโพแล้วค่ะ แต่ของสองคิดว่าเป็นตัวใดคะนี่
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
หนึ่ง สิมาตรงคือเซียมซี่แท้เนาะเซียมซี่กับหนึ่งคือกันนะคะ เจียมซีแล้วได้2ตัว16ค่ะทุกคนค่ะ เลขธูป3ตัวตัวแรกโผล่มาแล้วค่ะเป็นเลข1นะคะ ตรงกันคักงามคักเลยค่ะ
กับเซียมซีเนาะ
แมนจ้ะ ให้ทุกคนมารอลุ้นนำกันนะคะ
เราลุ้นตัวที่สองเนาะ
แมนค่ะ โอ้งามคักเลย1บ่มีหัว สิเป็นตัวใด1บ่มีหัวนะน้อย
เป็นหนึ่งดิ
16
16ตรงกับเซียมซีเลยเนาะ
16
เดี๋ยวเราลุ้นนะคะพี่น้องเราลุ้นไปในกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะตัวที่2โพแล้วค่ะ ขึ้นหัวมาก่อนเลยอันดับแรก
น่าจะเป็น3เนาะ
แมน3งามคักเลย1 3
น่าจะ3เนาะ
แมนค่ะ
ไม่น่าผิดพลาด
ชัดเลย1 3สวยงามแห้ง เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่3กันค่ะ ว่าจะออกมาเป็นตัวใดนะคะ
ถ้าเป็นจีนี่ก็โอ้โหดโพ่เนาะ
ตัวเดียวกันเลยแล้ว เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่3นะคะ
ตัวที่3โพแล้วค่ะทุกคนค่ะเบอร์3กับ2ค่ะทุกคนค่ะเนาะ
เราลุ้นเนาะ
ค่ะรู้ว่า2นะ1 3 2ก็งามเด้
แมน1 3 2หรือ1 3 3
3 3รู้ว่า2อะ1 3 2
ลุ้นเนาะ
จ้ะเอามารอลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะ งามค่ะเลย แต่ว่า หัวเพิ่นก็คือ3เนาะ
แม่น
หรือว่าจะเป็นเลขเบิ่นวะทุกคนคะ
3 ค่ะแล้วนั้นมันมีเป็นอื่นไปได้
วันอาทิตย์ชอบเบิ้ล
3
ใช่หวยวันอาทิตย์ชอบเบิ้ลด้วยรัฐบาลไทย จัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้อง
ค่ะให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการ
รับชม
เบิ่งเนาะแล้วก็เป็นแนวทางให้ทุกคน ใครมักกะจัดนะคะใครบ่มักกะ
เลื่อนผ่าน
เลื่อนผ่านกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ งามคักเลย
ใช้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ให้ถูกหวยได้หมดอื่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะ
แอน
หรือว่าถูก3ตัวตรงๆนะคะ
โอ้งามคักเลยเนาะ
สาม สามหรือสอง
3
3ดินะ
1 3 3โอ้ยเลขงามแม่ง
เนาะ
ประหยัดงบด้วยงบไม่เยอะ
บ่ไปไหนไกลเลยอยู่ใกล้ๆ
ใช่
โอ้2ที่นั่นน่ะน้อย
ฮะ
2
2
เอามาคือ
ช่วย
ปิดไม่ค่อยบอก
สาม
ไม่ใช่ประมาณ3นะพี่น้องเป็น2เนาะ
แมนค่ะ2
132ค่ะพี่น้องค่ะ
เลขเรียง
ถือว่าสวยอยู่เนาะ
โอ้งามนั่นน่ะเนาะ
เลขเรียงเลย 132 123
เลขงามค่ะทุกคนค่ะ
เราไปเขียนสรุป
เดี๋ยวเราไปสรุปกันเนาะค่ะพี่น้อง
132
เดี๋ยวเราไปสรุปเลขธูปกันค่ะ
ค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะเข้ามาสรุปเลขธูปนะคะ ที่เฮาได้จุดไปขอหวยรัฐบาลไทยนะคะตามตัวตรงธูปเฮาสิได้132ค่ะทุกคนค่ะเลขงามแห้ง แล้วก็2ตัวเฮาจะได้เป็น13 12แล้วก็32นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็มาตามด้วยเซียมซี่ค่ะ ที่เฮาเพิ่งเฮ็ด เพิ่งเสี่ยงไปมือนึงนะคะก็สิเป็น16นะคะ งามค่ะทุกคนค่ะ กาฝากให้พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ค่ะให้ถึกหวยรวยเบอร์กันนะคะ ดวงเปิดนะคะ โชคเปิดค่ะงวดประจำวันที่16นี้นะคะ มีนาคมค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะให้พี่น้อง FC ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องทุกคนนะคะถ้ามากะจัดเลยค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ฝากขอบคุณ FC เนาะ
ค่ะฝากขอบคุณ FC ทุกคนนะคะถ้าบ่มี FC กะ บ่มีช่องนี่คือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ กะเป็นกำลังแรงใจให้กับเจ้าของช่องนะคะได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามชมต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ